กราบสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมช่องรวงข้าวพากินพาเที่ยวนะครับ
สิ้นเดือน แม่ไปหา
วันนี้เราจะมาตำลูกยอกันนะครับ
สิ้นเดือน
เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกัน
โอนให้พัน
เก็บลูกยอกัน โอเคครับ มาครับ วัตถุดิบเราพร้อม ลูกยอครับ มื้อนี้ตำบะหลายตำจัก3หน่วย4หน่วย เดี๋ยวตำใส่มดแดง มดแดงก็หลายครับพี่น้องครับ มดแดง แดงเป็นตัวใหญ่ๆ แต่มื้อนี้เขาสิตำบักย่อใส่บักนาว นะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บโอ้แดดก็ฮ้อน เดี๋ยวพาไปเที่ยวมื้อแลงพี่น้อง เก็บลูกย่ออีก3หน่วย4หน่วยกัน หาวัตถุดิบ ง่ายหลายพี่น้อง อยู่บ้านปลูกเองกินเอง โอ้หมดหลายครับ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วครับ ลูกย่อ4หน่วย เดี๋ยวเข้าไปทำการ สำเร็จโทษมันพี่น้อง
น่าจะบอก
โอเคครับพี่น้องมา สับบักย่อกันเฮา ตำแซ่บๆ ก็ต้องตำหลายครับ ตำพอกิน4หน่วยพอ
แซ่บบันไดล่ะเชฟ
แซ่บคักครับแซ่บคัก
แซ่บ แซ่บคักบ่ครับอ๋อ
แซ่บจนได้ดูดนิ้วรับมือนี่
อ๋อ บ้านเชฟอยู่ไสล่ะครับผมเนี่ย
อยู่อุดรครับผม
อุดรบ่ครับ
แมนครับ
อ๋อคนบ้านเดียวกันตัวนี้โอ้มาพ้อกันนะครับผมก็คนอุดรคือกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพา เงามือเงา
แซ่บก็ให้กินน้ำนะเด้อ
ได้ครับผมได้ครับ
อ๋อ สิลองซิมสักคำล่ะ
คำซองคำพอกี่ทีครับ
<laughs>
หาผักกับพี่น้อง ใบบุญยม คือกันคัก ท่านครับมีไง อยากให้ผมเฮ็ดคลิปหยัง ทักมาได้นะครับ ทึ่งกินทึ่งเที่ยว เฮ็ดได้เบิดตัวแนว
ได้ข่าวมาว่าตำบักย่อแล้วยามมื้อแลงสิไป เที่ยวพาเที่ยวบ่ครับผม
แม่นครับผมสิไปล่องเรือหาหลักเขื่อนป่าสักครับ
อ๋อ อ๋อได้ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักนำบ่เนี่ย
แม่นครับผม
ครับผม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ทะเลน้ำจืดบ่ครับ
เล่น้ำจืด
อ๋อทะเลน้ำจืดครับผม
ชมบรรยากาศยามแลง ฟัง ทางภาคกลางเนาะครับเนาะ แต่นี้อีสานมาอยู่กลางอยู่ตอนนี้
สำเร็จโทษไปแล้วหนึ่งหน่วยแล้วครับ
แม่นครับผม
เม็ดมันเอาบ่ครับ
เอาครับ
เม็ดมันก็เอาบ่ครับ
แมน
ปาด
อันนี้เป็นยาครับเม็ดนี้เป็นยาพี่น้องเม็ดดำๆนะครับเป็นยา
ครับผม แก้อย่างนะครับผม
อันนี้ครับเลือดครับผม
ปาดยาครับเลือด
งั้นผู้ใดมักตกปลานี่หา ลูกง่อมๆนี่เอาไปคั่นตกปลา
ครับผม
กินดีครับ
ครับ
หน่วยสองพี่น้อง
สำหรับแม่ยิ่งเนี่ยดีคักนะครับผมเพราะว่ากระชับนะครับ มดลูกนะครับผม
โอ้นี่บ่รู้นะครับ <laughs>
<laughs> ครับแม่นแม่นแม่นเพราะว่าเป็น
แต่ว่าขับเลือด
ดีหลายหลายครับผม
ครับเลือดนี่ครับแท้แน่นอน
ครับผม
อีสานแท้ครับ พากินพาเที่ยวมื้อนี้กินก่อนกินอิ่มแล้วนอนแต่ยังไปเที่ยว <laughs> เที่ยวเบิ่งเขื่อนป่าสักงามๆไปเบิ่งสะพานขาดพี่น้อง มองประวัติน้ำสุดครับ พาไปเบิ่งสะพานประวัติศาสตร์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอรีสอร์ทพี่น้องเห็นกอรีสอร์ทบ่พี่น้อง เดี๋ยวมันแรงครับ มีประวัติ เดี๋ยวเราให้ฟัง แต่ตอนนี้กินก่อนครับผม สองหน่วยก็ได้หลายเลยพี่น้อง ได้หลายครับ สองหน่วยก็ได้ ฉีกปลาหน่อยต้นตัวน้อยๆตำใส่โว้พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก สองหน่วยผ่านไปครับผม เดี๋ยวหน่วยสามหน่วยสี่ เยอะ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังปล่อยลง YouTube บอกนะครับ บอกมาได้อยากให้ไปเที่ยวไสบอกมาได้คันมีเงินสิไปครับผม คันบ่มีเงินก็เที่ยวน้ำบาทนะพี่น้องเอ้ย เงินหายากครับ มันสิสุก
เต็มเลยดีมันไม่ตัดออกไปมันไม่ตีร่มตรงนี้ แม่ เรา
หน่วยซีครับผมหน่วยสุดท้ายพี่น้องเดี๋ยวจะได้มาซิมกัน
ไม่ได้ใช้สักที
จะได้ดูดนิ้วว่า มัน
อีเม่นเอาไปตากตรงที่ยายนั่งเนี่ย พาดไว้กับไม้มันก็แห้งแล้ว หมอนก็มาตากไว้ท้ายรถพ่อ
โบ้
ของไอ้แกว ที่ แม่ยังไม่เห็น
โง่ โง่
แสดงว่ามันมีที่แม่
เนี่ยลายมันมี
น่าจะได้
อันไม่รู้ว่าอันแรกที่ผมให้ดูอะ
ก็พี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเราถึง การตำนะครับวิธีการตำก็
เนี่ย9 ที
โอเคครับเบิดพี่น้องที่หน่วยเรียบร้อยครับผม วัตถุดิบในการตำกระเทียม
ตำกระเทียมแล้วครับผมใส่บักพริก ก็ต้องใส่หลายเนาะบักพริกพอบักย่อมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับผม
มักเผ็ดก็ใส่หลายผมมักเผ็ดก็ใส่หน่อย ใส่อีกหน่อยนึง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ โอ้พริกเนี่ย
บักพริกนี่เอาแหลกหลายบ่ครับปานใดครับผม
ก็แหลกครับผม
แหลกไหมเนาะครับผม
แม่นครับคันบ่แหลกก็เจ้าสิว่าขี้คร้าน
โอ้ต้องให้แหลกเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าขี้คร้านต้องให้แหลกเด้อครับผม
แหลกครับเดี๋ยวว่าขี้คร้านเฮ็ด ต่อไปเอาหมึกย่อใส่นะครับผม
บักย่อใส่ครับผมบักย่อบักย่อ
เฮ้ยไม่ได้กิน ทิ้ง พอ หลายพวดเอาทิ้ง
ครับ
ใช่เขาเห็นตอนกวาดทิ้งหรือเปล่า
มาครับส่วนผสม ครับ วัตถุดิบเข้าพร้อมส่วนผสมพร้อมพี่น้อง บักนาวครับผมบีบลงไป
สีสันยังบ่แล้วน้ำลายไหลแล้วครับผม น้ำลายแตกแล้ว ยังเพิ่นแล้ว
นี่พี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปมักนัวหน่อยนัวหลาย เดี๋ยวเตี้ย
โอมามิ โอ้ผงนัวครับผงนัว
นัวพี่น้อง ปลาร้าครับปลาร้าพี่น้อง
ใส่น้ำปลาแดกน้ำเลยครับผม
ใช่ครับผม
น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก จวด โอ้โห ฉ่ำๆเลยนะครับพี่น้อง
ปลาเหยาะนิดนึง
น้ำปลานิดนึงน้ำปลาน้ำปลา
เดี๋ยว หาเดี๋ยวคนเดี๋ยวบาดนี่พี่น้องเลย ที่ไม่ได้ คลุกเคล้า ให้เข้ากันพี่น้อง
สูตรร่วงเข่าบ่ใส่น้ำตาลเนาะครับบ่มักหวาน
บ่ครับผมบ่ ความหวานมีในตัวแล้วครับผม
ครับ
แซ่บๆพี่น้อง
ถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่ได้เลยครับผมตัดหวานนะครับผม อันนี้ บ่มักหวานครับ
แล้วครับผม
ปลาเป็นแต่แซ่บครับ
หาผักกลับบ้าน ครับ พี่น้อง
โอ้ย
นะครับ ตำบักย่อตำบักย่อครับผม อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไป
เป็นแต่แซ่บเถอะครับผม
ชิมกันครับ โอเคครับ ครับพี่น้องหาผัก กินกับบ้านนี่ ยอดบักย่อม ยอดบักย่อมอ่อนๆพี่น้อง ย่อมกระดกดก ยอดบักย่อม กินกับ อ่ะตอนนี้พ่อครับ เดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง
เจ้าของใช้อ่ะ
โอเคครับมาพี่น้องเรียบร้อยพักพร้อม ยั่วๆ ทำยังไง โอ้แซ่บครับ ครับกินกัน แซ่บแซ่บ เริ่มครับผม
อันนี้ก็สิลองซิมเบิ้งนะครับผม เซฟล่วงเขานะครับอุดรเซฟอุดรนะครับผม
อืม
บ่หวานครับผู้ใดบ่มักหวานนี่ ถึกใจคักครับผมบ่ใส่น้ำตาล อื้อหือ สุดยอด
ครับ
หัวหยังบ่ไปกินน้ำ
ครับ เยอะๆ ฝากติดตามคลิปหน้านะครับนะ เดี๋ยวมื้อนี้เชฟกินก่อน หิวครับ